สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยนะครับป.1 วันนี้เราเรียนเรื่องอักษรกลางเป็นตอนที่ 3 นะครับ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะครับ อันดับแรกเรามาฟังเพลงกันก่อนนะครับ ทบทวน
ดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่งอักษรกลางอักษรกลางอักษรกลางมีอยู่9ตัวอักษรกลางอักษรกลาง1,500เสียงเหมือนเสียงดนตรี กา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  จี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  ดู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  เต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  ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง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 อักษรกลางอักษรกลางอักษรกลางมีอยู่9ตัวอักษรกลางอักษรกลาง1,500เสียงเหมือนเสียงดนตรี แบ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  เปอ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  โอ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  ออออออไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่งอักษรกลางอักษรกลางอักษรกลางมีอยู่9ตัวอักษรกลางอักษรกลาง1,500เสียงเหมือนเสียงดนตรี ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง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 อักษรกลางอักษรกลางอักษรกลางมีอยู่9ตัวอักษรกลางอักษรกลาง1,500เสียงเหมือนเสียงดนตรี กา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  จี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  ดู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  เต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  ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้น บนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่งอักษรกลางอักษรกลางอักษรกลางมีอยู่9ตัวอักษรกลางอักษรกลาง1,500เสียงเหมือนเสียงดนตรีอักษรกลางอักษรกลางอักษรกลางมีอยู่9ตัวอักษรกลางอักษรกลาง1,500เสียงเหมือนเสียงดนตรี
เป็นไงกันบ้างครับสนุกไหมอ้าวเรามา ทบทวนอักษรกลางมีกี่ตัวครับ9ตัวมีตัวอะไรบ้าง กอไก่ จอจานดอเด็กดอชดา ตอเต่าตอประตัก บอใบไม้ ปอปลาและออ่าง หลักการจำวิธีการจำจำว่าอย่างไร บางคนจำเป็นคำไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งได้ไหม ได้หรือไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่งได้หมดเลยนะครับ ไก่คืออะไรกอไก่จิกจอจานเด็ก ก็คือดอเด็กดอชดา ตายก็คือตอเต่าตอประตักบนก็คือบอใบไม้ปากปอปลาและโอ่งออ่างหรือจะร้องเป็นเพลงเมื่อกี้ ไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งไก่ก็คือกอไก่จับก็คือจอจานเห็นไหม ตาก็คือตอเต่าดูดอเด็กดอชดานะฮะเป็นเสียงเดียวกันนะ คุณครูก็เลยแบบนี้นะครับเด็กเต้นบนบนใบไม้ปากปะปาและโอ่งอ อ่างนั่นเองนะครับ อักษรกลางนั้นก็ผันได้กี่เสียง5เสียงนั่นเองอักษรกลางผัน5เสียงเหมือนเสียงดนตรี มี5เสียงนะครับก็คือมีเสียงสามัญสีส้มเสียงเอกสีเหลือง เสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวานะครับ ตัวอย่าง เสียงสามัญไม่มีรูปไม่มีไม้อะไรเลยกออา กา เอามาสะกดพร้อมๆกันเอามาผันพร้อมๆกันกาแล้วไม่เอก กออากาไม่เอกกากออากาไม่โท กากออากาไม่ตี กากออากาไม่จัตวา กา กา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  ต่อไปอ้าวสะกดพร้อมกันตั้งแต่ต้นเลย1 2 3ตออีตี ตี มาเสียงใส่ไม่เติมไม่เอกเข้าไปตออีตีไม่เอก ตี มาดูต่อไปใส่เติมไม่โทไปตออีตีไม่โท ตีตออีตีไม่ตี ตี ตออีตีไม่จัตวา ตี ตีตี ตี้ตีตี ต่อไป 1 2 3ดออู ดูดูไม่เอกดู ตูไม่โท ดูดูไม่ตี ดูดูไม้จัตวาดู ดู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  นะครับเป็นไงบ้าง ต่อไปจอจานกับสระ สระอะไร สระเออจอเออ เจอเจอไม่เอกเจอเจอไม่โท เจอเจอไม้ตีเจอเจอไม้จัตวา เจอ เจอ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  เก่งมาก คราวนี้เรามาฝึกอ่านเป็นคำนะครับ อันนี้ไม่มีวรรณยุกต์อะไรเลยอ่านว่าอะไร เคยเห็นไหมอันนี้เรียกว่าออีอีกออากาอ่านว่าอีกา เก่งมาก นี่มีวรรณยุกต์แล้วอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไร ตอ อูตูตูไม่เอกตูตูไม่โท ตู้ ยออา ยาตู้ยา แบบนี้เป็นต้นนะครับต่อไป ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร ดู กำลัง สะกดพร้อมๆกันปอ เอาเป่าเป่าไม้เอกเป่า ปออีปีปีไม้เอกปี เป่าปี ต่อไป อ้าวอะไรเอ่ย นี่คืออ่านว่าอะไรครับกอเอา เกาเกาไม่โท เก้านะครับกอเอาเกาไม่โทเก้า เกาไม่เอกเก่าเกาไม่โทเก้าออีอีอีไม่โท อีเก้าอี ต่อไป ดูผู้ชายคนนี้ เป็นยังไงครับ ดูผู้ชายคนทางซ้าย สะกดพร้อมๆกัน ตออัว ตัวตอเอีย เตียเตียไม่โท เตี้ยผู้ชายคน ตัวเตี้ยนั่นเองตัวเตี้ย ต่อไปสะกดพร้อมๆกันออาอาตออีตี ตีไม้จัตวา ตี อาตี ต่อไป เคยเห็นไหมฮะไก่ตัวนี้เรียกว่าไก่ สะกดพร้อมๆกันกอไอไก่ไก่ไม่เอก ไก่ จอแอแจ แจไม่โท แจ้ไก่แจ้ ต่อไปครับ อันนี้อะไรเอ่ย สะกดพร้อมๆกันกรออะ กระ ปอเอาเป่าเป่าไม้จัตวา เป๋า กระเป๋า แน่ ต่อไปครับอันนี้อะไรตออะ ตะ กรออากรากราไม่โท กล้า ตะกร้านี่บางคนเอาไว้ใส่ บางบ้านเอาไว้ใส่ผ้าบางบ้านเอาไว้ใส่น้ำใส่ของ อะไรต่างๆนะครับอันนี้เรียกว่าตะกร้า ต่อไปสุดท้าย ดูสิดูหน้าสิลูกดูหน้าสิ สะกดนะครับสะกดพร้อมๆกันสะกดใครไม่ได้ใครไม่สะกดไม่ได้ก็ตามครูนะครับหอนำนออ่านว่าหนอ หนออูหนูดออือดือดือไม่โทดื้อ หนูดื้อ หนูดื้อ แล้วหนูที่ฟังอยู่ดื้อหรือเปล่า ไม่ดื้อนะครับโอเค สรุปอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว9ตัวจำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากก็คือกอไก่จอจานดอเด็กดอชดาตอเต่าตอบตักบอใบไม้ปอปลาและอ อะนะครับ หรือจะร้องเป็นเพลงว่าไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่ง ก็ได้เหมือนกันก็คือกอจอ ตอดอดอตอบอปออนะครับ ผันได้กี่เสียง5เสียงเหมือนเสียงดนตรีอย่างเช่นกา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 คือสามัญเอกโทตรีและจัตวานั่นเองนะครับ การบ้าน ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดเล่ม อ่านออกเขียนได้เล่มที่2นะครับเล่มนี้นะสีฟ้านะ ให้ทำหน้าที่13 14และ15นะครับโอเค วันนี้ก็มีแค่นี้นักเรียนอย่าลืมนะครับไปฝึกผัน วรรณยุกต์ในหนังสืออ่านออกเขียนได้ก็มีนะครับในเล่มนี้แหละเล่มสีฟ้าก็มีนะครับถ้านักเรียนฝึกอ่าน ฝึกเขียน บ่อยๆนักเรียนก็จะเป็นคนที่อ่านเก่งและก็ เรียนได้เก่งขึ้นนะครับนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปฝึกนะครับอย่าลืมทำการบ้าน นะครับโอเควันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ